น้ำลงมาแล้วอันนั้นคือเรือของ
ใกล้เคียง
ยาหยีปลาอะไรนะลูก
ทำไมเขา
ปลาโท
ปลาโท ปลา
ปลาอะไรนะปลาอะไรนะ
ปลาจ๋า
ปลาจ๋า
ปลาอีโทก็ตัวใหญ่เขาเรียกปลาอีจัง
ปลาโทตัวใหญ่
ตัวใหญ่เรียกอีจัง ตัวเล็กเรียกอีโท
มากเลย
ตัวเล็กตัวใหญ่มากเลย หยี ปลาอะไรนะลูก
ปลาโท
ปลาโท
ปลาโทปลาโท
ไหนไหน
ปลาโท ใหญ่ใหญ่ตัวปลาตัวปลาปลาปลาตัวปลา
ปลาโทปลาโท
ตัวปลาโทเลย
ดูปลาโทเลย
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยวแก้ว
ตัวน้ำตัวน้ำ ตัวน้ำอันอะโดอะอะโดอะโดน้ำ
ปลาอะไรนะลูก
ปลาโท
ไหนหันมาก่อนยาหยี
ปีโป้
ทำอะไรคะ
ดูน้ำ
ดูน้ำแล้วดูปลาอะไรลูก
ตัวปลาตัวปลา
ปลาอะไรนะ
ปลาโท
ไหนหันมาดิ
นี่เหรอ
ปลาอะไรนะลูก
ปลาโท ปลาโทน้
ปลาโท
ปลาโท
ำปลาโท ดูน้ำ